สวัสดีครับ เรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อ กับครูอุดรสอน Online วันนี้นะครับ มีวิธีการทำภาพ จากภาพนิ่งนะครับ เป็นภาพ animation หรือภาพเคลื่อนไหว ครับด้วย Canva นะครับ ใช้เครื่องมือจาก Canva ในการทำนะครับ เหมือนอย่างที่ตัวอย่างนะครับที่ท่านได้รับชม ไปเบื้องต้นนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ อันนี้จะพาทุกท่านไป ลงมือทำกันเลยนะครับ ลำดับแรกนะครับเราเปิด Canva ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผม ใช้ Presentation นะครับ Presentation ครับ ขออนุญาตเพิ่ม สไลด์ขึ้นมาเพิ่มหน้าขึ้นมานะครับ อีกหน้าหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเราได้หน้าที่ว่างเปล่าแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาที่ Element นะครับ Element ตรงนี้นะครับ Element แล้วเราก็พิมพ์ ภาพนะครับ เราอยากจะได้ภาพอะไรนะครับ เป็นภาพพื้นหลังนะครับ ทีนี้ ผม ลองขออนุญาตใช้เป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ เป็นภาพ โกฟุตบอลเนี่ยนะครับ โกฟุตบอล โกฟุตบอลแบบนี้ เราอยากจะให้หันไปทางไหนนะครับ สมมติ จะ โกมาทางนี้นะครับ ครับ จากนั้นครับ เราได้ ภาพนะครับ เป็นภาพพื้นหลังนะครับ เรียบร้อยครับขยายให้เต็มครับ ขยายให้เต็ม หน้านะครับ ครับ เมื่อเต็มแล้วครับ เราก็มาหา รูปฟุตบอลนะครับ ก็มาที่ element นะครับ element แล้วเราก็พิมพ์ตรงนี้นะครับ ลงไปว่าฟุตบอลนะครับ พิมพ์ว่าฟุตบอล พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ฟุตบอล แล้วก็ enter ครับ ครับ ก็จะ มีรูปลูกฟุตบอลนะครับ ขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับ มี คนเตะฟุตบอลด้วยนะครับ เราจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ เราต้องการแบบไหนนะครับ เราก็เลื่อนหาครับ เลื่อนหา นี่ครับ ว่า จะใช้ รูป คนเตะฟุตบอลนะครับ เราก็คลิกเลือกครับ นี่ครับ คนเตะฟุตบอลครับ ครับ เราจะ ตอนนี้ คนเตะฟุตบอลเนี่ยนะครับ หันหน้าไปทางทางนี้นะครับ ซึ่ง โกอยู่ทางนี้ครับ เราต้องการที่จะให้หันหน้ากลับมาหาโกนะครับ เพื่อจะยิงเข้าประตูนะครับ เราก็ มาที่ flip ตัวนี้ครับ F L I P นี่ครับ คลิกครับ แล้วก็เลือกกลับข้างครับ นี่นะครับ มีลูกศร ครับกลับข้างครับ มาแล้วครับ ก็กลับมาข้างนี้ครับ ต่อไป เราก็เอา รูป ฟุตบอลนะครับ ฟุตบอล เราก็มาเลือกเอาฟุตบอลครับ เรา รูปนี้ คลิกนี่ครับฟุตบอลครับ ก็จะมาแล้วนะครับ เราก็ จะย่อให้เท่า นี้ก็ได้ครับ ให้เท่ารูปฟุตบอลตัวนี้ครับ ขออนุญาตเอาเท่ารูปฟุตบอลนี้นะครับ ทีนี้ครับรูปฟุตบอลนี้จะ ยิงเข้า โกนะครับ จะยิงเข้าโกไป เราจะใช้ animate นะครับ animate ก็คือภาพเคลื่อนไหวนะครับทำให้ภาพเคลื่อนไหวนะครับ เรามา ด้านบนนี้ครับ แถบข้างบนนี้ครับ เขียนว่า animate ครับตัวนี้ครับ animate ครับ คลิกครับ นี่ครับ animate แล้วครับ มันก็จะปรากฏตัวนี้ขึ้นมาครับ create an animate animation นะครับ นี่แหละครับ เราก็คลิกตรงนี้ครับ create an animation ครับ คลิกครับ นี่นะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้นะครับ ภาพ ผึ้งครับ ผึ้งเคลื่อนไหวครับ แบบนี้ครับ จากนั้นครับ เราก็มาเลือกภาพครับ ที่รูปฟุตบอลของเราเนี่ยนะครับ เป็นกรอบอยู่แล้วนะครับ เราจะให้ฟุตบอลเนี่ยไปยังไงนะครับ สมมุติเราจะให้พุ่ง ตรงไปครับ ว่า นักฟุตบอลคนนี้นะครับ ยิงอย่างแรงตรงเข้าประตูครับ เราก็คลิกที่ลูกฟุตบอลครับ แล้วก็ลากไปเลยครับ นี่นะครับ นี่ครับ แค่นี้เองครับ ง่ายๆครับ ทีนี้เราอยากจะให้ไปเร็วไปช้า นี่นะครับ ปรับ ครับ ไปช้าๆ แบบนี้ครับ อยากจะให้ไปเร็วก็ลาก ครับ เร็วๆครับ speed ครับ เพิ่ม speed ครับ นี่ ตรงนี้ ลองดู smooth นี่ หรือ steady นี่ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ หรือ Original นะครับ ปกติ ก็ได้นะครับ อ่าลองเล่นดูครับ โอเคครับ ผมมีเสียงเชียร์ไว้ด้วยนะฮะ นี่ก็คือเราใช้ animate นะครับ ก็คือใช้เครื่องมือเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้พุ่งตรงครับ ทีนี้เรา ลองเอาอย่างอื่นบ้าง เอาภาพอย่างอื่นบ้างนะครับ เราก็มาเพิ่ม หน้าขึ้นมาอีกนะครับ add page ขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งครับ ยังมีขออนุญาต นี่นะครับ ทีนี้เพิ่มหน้าขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งครับ ทีนี้เราไปเอา ลองดู เอาผีเสื้อบ้างนะครับ ผีเสื้อ มาบินตรงนี้บินวนครับ เราก็มาที่ Element เหมือนเดิมครับ แล้วเราก็ เอาพื้นหลัง พื้นหลัง ว่าสวน ดอกไม้ จะเอา ผีเสื้อมา ดมดอมดอกไม้ ครับ สวนดอกไม้ Enter ครับ เป็นสวนดอกไม้ ไอ ดี เราก็เลือกเลยนะครับ ลองเอา เอาตัวนี้ครับ มีดอกไม้ ครับ คลิกเข้ามา เป็นสวนดอกไม้ ได้สวนดอกไม้แล้วต่อไปครับ เราก็มาที่ Element เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ พิมพ์ว่า ผีเสื้อลองดู เสื้อ ก็จะมี เสื้อเยอะแยะเลย ครับ ทั้งแบบเคลื่อนไหวหรือและไม่เคลื่อนไหวหรือเปล่า ลองดูนะครับ เอาผีเสื้อที่ เคลื่อนไหวด้วยกันนะครับ ตัวไหนดีเอาตัวนี้ก่อนลองดู ครับ คลิกครับ เสื้อ ตัวใหญ่ไปเราก็ย่อลงนะครับย่อลง จะเริ่มตรงไหนดีเริ่มตรงนี้ครับ ผีเสื้อตัวนี้นะครับก็จะบิน ดมดอม ดอกไม้ดมดอมหรือดอมดม เสร็จแล้วครับ เราก็เหมือนเดิมครับมาที่ animate ครับ ตรงนี้นะครับ เราคลิกที่ผีเสื้อแล้วก็มาที่ animate ครับ คลิก มาที่ create an animation คลิกนะครับ นี่เราก็ลากเลยครับ จะให้ผีเสื้อเราไปตรงไหนบ้างนะครับ ตัวนี้ครับ เราก็คลิกผีเสื้อลากเลยครับ ให้โค้ง ลง วนรอบไปสัก มาตรงนี้ ไปแล้ว ไปแล้วครับ โอเค เราก็เดิมครับ เราจะเพิ่ม speed ได้ หรือลด speed ก็ได้นะครับ เสื้อนะครับ ได้แล้วตัวหนึ่ง ลองเอาผีเสื้ออีก เพิ่มผีเสื้อเข้ามา สมมติว่า เอาตัวนี้บ้างนะครับ ตัวนี้ซึ่งไม่เคลื่อนไหวครับ ไม่ขยับปีกนะครับ แต่เราจะทำให้ เคลื่อนไหวครับ คลิก เสื้อตัวนี้ครับ ตัวนี้เราเอา กลับข้างบ้างนะครับ คลิกนี่นะครับ คลิปนะครับ horizontal นะครับ กลับข้างมาแล้วครับ จากนั้นก็มาที่ animate มาที่ create an animation เราก็จะให้ผีเสื้อตัวนี้ บินสวนทาง ครับ บินสวนทางกับ เสื้อ สี ฟ้า อ่า โอเค เราก็ ลองตั้งแต่ แรกลองดูครับ เล่นตั้งแต่แรกดูครับ ครับ ฟุตบอล ฟุตบอล ยิง ออกไปแล้ว ผีเสื้อ เล่นดูอ่าผีเสื้อไปแล้วครับ โอเคครับ นี่ทำผีเสื้อนะครับ ลองอีกสัก อย่างหนึ่งนะครับ เราก็เพิ่มเพจเข้ามาครับ add page ทีนี้ครับ element ครับ เราเปลี่ยนเป็น เป็นท้องฟ้าดูครับ พื้นหลังเป็นท้องฟ้า เอาท้องฟ้าที่ เคลื่อนไหวฮะ ฟ้าที่เคลื่อนไหวนะครับเป็นภาพเคลื่อนไหวตัวนี้ครับลองดูครับ คลิกเข้ามาเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับเป็นวิดีโอครับ นี่เคลื่อนมา เคลื่อนไหวเรียบร้อยนะครับเป็นภาพเคลื่อนไหวครับตอนนี้ เราจะเอาเครื่องบินมาบินบนท้องฟ้านี้ครับ เราก็มาที่ Element เหมือนเดิมครับ แล้วเราก็ เสิร์ชหาคำว่า เครื่องบิน เครื่องบิน เออนี่มีเครื่องบินครับ หลาย รูปแบบนะครับ สามารถที่จะเลือกได้ เอาเป็นลำนี้ เพื่อให้สี แตกต่างจาก พื้นหลังนะครับ เครื่องบินครับ เครื่องบิน เอาให้แหงนหน้าขึ้นหน่อยอ่านี่นะครับแหงนหน้าก็ มีลูกศรนะครับ สองลูกศรสองอันนะครับ ปรับ ความโค้งได้นะครับ ปรับทิศทางของเครื่องบินได้นะครับ สมมติว่าเราจะเอาเครื่องบินบินผ่าน น่านฟ้านี้ไปครับ เครื่องบินตัวนี้นะครับเราสามารถที่เปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับนี่ครับสมมุติเราคลิกแล้วมาตรงนี้ครับนี่มีสีนะครับ สีของเครื่องบินเนี่ยมีอยู่สี่สีนะครับ สีสีดำนะครับสีดำสีอะไรบ้างน้ำตาลครับน้ำตาลอ่อน ครับ เราจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับสมมุติว่าจะเอาตัวนี้ เอาเป็นสีแดงนี่ครับจุดเป็นสีแดง ตรงนี้ปีก ปีกเอาสีเขียวไหม ลองดูนี่สีเขียว ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นครับเราจะเอาเครื่องบินบินผ่านไปครับเราก็มาที่ animation นะครับ animate ขอไปครับ animate ตัวนี้ครับ animate มาที่ create and animate เหมือนเดิมครับ ครับ เราก็ทำเครื่องบินเนี่ยเครื่องบินคงไม่บินกลับหัวนะครับ คงไม่โค้งนะครับ เอาแบบตรงๆลงไปครับ ตรงไปแบบครับ บินผ่านไปแบบนี้ครับ สวยงาม ลองเล่นดูครับ นี่เครื่องบินบินผ่านไป อ่า โอเคครับนี่คือ วิธีการ ใช้ animate นะครับใช้ animate ใน Canva ทำให้ เกิดเป็น animation เคลื่อนไหวนะครับที่เราสามารถเลือกทิศทางการเคลื่อนไหวได้ อย่างง่ายๆเลยนะครับ คิดว่าง่ายที่สุดนะครับ ที่สุดแล้วนะครับ สำหรับ ทุกท่านนะครับสามารถนำไป ใช้นะครับ ไปออกแบบ ไป สร้าง สื่อการเรียนการสอนให้เกิดความน่าสนใจให้กับ เด็กๆนะครับให้กับนักเรียน ครับ ก็ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝาก กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสื่อ สอนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ครูอุดรสอนOnlineด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ